ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลส กับพระพ่อครูสำนักโพธิลักษ์ที่เคารพอย่างสูง ก็เป็นเตอาวุโสครับ เจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านเนาะ วันนี้ก็เป็นวัน พิเศษเหมือนกันนะ เรามาพบกับบุคคลสำคัญ คนหนึ่ง ของสีมาโศก แล้วก็เป็นบุคคลสำคัญเป็นเสาหลักของลานมังสวิรัติ ซึ่งอาตมาก็ยังไม่ได้คุยคุยด้วยเนาะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์สดๆเลยนะก่อนที่จะฟังประวัติของท่านเนาะ ก็ มาฟังเพลงซ้ำซาก ซ้ำซากอาตมาประทับใจเพลงที่พ่อท่านแต่งนะแต่เป็นเพลงอริยะไม่ได้เพลงแบบโลกโลกแบบโลกี เพลงความซ้ำซากหมายเลขสาม ความซ้ำซากไม่ใช่ความน่าเบื่อหน่าย แสนเซ็ง แสนเซ็น ดอก แต่แท้จริงแล้วยิ่งซ้ำซากเรายิ่งจะกลายเป็นคน เคยคุ้นชินในกิจนั้น ง่ายชิดในกิจนั้น เป็นที่สุดนั่นต่างหาก รู้เถอะว่าถ้าเจ้ากิเลสที่ชื่อว่าความเบื่อเบื่อหน่ายนี้ เป็น มันเข้ามาเยี่ยมกาย ในอารมณ์คุณเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละคือคุณกำลัง ประจันต่ออุปสรรคตัวเลวร้ายและฤทธิ์มาก แต่เหยียบเย็นและแสนแสบที่สุด ที่จะทำให้คน ล้มเหลวในกิจนั้นๆเอาง่ายๆ กว่าอุปสรรคร้อยแปดอื่นใดทีเดียว แท้จริงมันคือมารลวง มารลวงหรือความน่าโง่ชั่วแวบของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้ๆจริงๆซึ่งคุณอย่าเผลอให้มันอยู่กับเราหลายแวบเป็นอันขาด มิฉะนั้นมันจะเกิด ความ เกิดเป็นความน่าโง่ตัวถาวร อยู่กับเราพร้อมๆกับความล้มเหลวอย่างสมบูรณ์ ถ้าคุณแน่ใจว่ากิจนั้นดีแน่แล้ว เป็นกิจที่น่าได้น่ามีน่าเป็นอย่างยิ่งแล้ว อย่างโง่เสียเวลามีอารมณ์เบื่อหน่ายเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเป็นอันขาดเนี่ย เพราะท่านแต่งไว้ตั้งแต่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สี่สิบปีมาแล้วนะ ก็น่าประทับใจสิ่งที่พ่อท่านเขียนไว้แม้ผ่านมาสี่สิบปีแต่ก็ทันสมัย ทันสมัยกับใครกับคุณฟ้าใหม่เนาะฟ้าใหม่ ซึ่ง ชื่อเก่าชื่ออะไรนะไม่รู้เนาะ เธอใหม่โยม <laughs> ชื่อเก่าชื่ออะไรแล้วมันไม่รู้เนาะ
ชื่อชื่ออรุณีค่ะท่าน
ชื่ออรุณีนะหรือเรียกชื่ออะไรชื่อต่อยต่อยต่อยแต่มาจำได้แต่ชื่อฟ้าใหม่กับต่อยนะแต่ชื่อเก่าไม่รู้เนาะเป็นแต่ว่าลักษณะของคุณต่อยหรือฟ้าใหม่เนี่ย มีลักษณะเป็นคนที่มีวรรณะเก้า ความรู้สึกนะ มีเป็นลักษณะของศรัทธานุสาลี มั่นคงปักมั่นไม่เปลี่ยนแปลงจิตใจแน่วแน่ ลักษณะเป็นคนที่ปักมั่นนะ มีลักษณะปุริสภาวะ ใส่ใจฟังธรรมสม่ำเสมอ พูดน้อยพูดไม่เก่งแต่ทำ ไม่หยุดทำเก่ง รู้พักรู้เพียร แล้วก็เป็นคนที่ ประหยัดมากประหยัดมาก รู้จักวางแผนทำงานอะไรก่อนหลัง เช่นที่ร้านมังสวิรัติ คนน้อยท่านก็มีการวางแผนอะไรที่ต้มได้ต้มก่อนตอนค่ำตอนเช้าจะได้อุ่นแล้วขายได้นะ หลายอย่าง แล้วก็เป็นคนอีกอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ ไปร่วมงานสำคัญสำคัญของชาวโศกทุกงานนะงานปลุกเสกพุทธาเนี่ยแต่มาเห็นประจำงานมหาภาวนางาน ปีใหม่เนี่ยโยมจะไม่เคยขาดนะ ซึ่งแต่ว่าเป็นลักษณะคนที่ไม่ได้อยู่ในภพ แต่อยู่ใน อยู่ในคันลองของของสัจธรรมคันลองของชาวโศกนะ ก็ น่าประทับใจคุณลักษณะของคุณฟ้าใหม่นะเป็นคนไม่ค่อยพูดนะกว่าจะเชิญมาได้โอ้ไม่ง่ายหรอกเพราะว่าโยมเขา ไม่อยากเปิดตัวเนาะไม่อยากเปิดตัวแต่แต่มาเห็นว่าเป็นบุคคลสำคัญนะ แต่มาฟังว่าไม่ชอบขึ้นเวทีชอบปิดทองหลังพระ เนี่ยยิ่งคนปิดทองหลังพระยิ่งต้องพูดให้มากนะเพราะว่าทำดีโดยโดยไม่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนไม่ได้ชื่อเสียง ซึ่งแต่ว่าเป็นลักษณะคุณลักษณะที่ดีเนาะ ก่อนอื่น ขอสัมภาษณ์โยมฟ้าใหม่เนาะ พ่อแม่มีอาชีพอะไรนะ
กราบนมัสการท่านสมณะค่ะเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านค่ะ พ่อรับราชการค่ะแม่เป็น คนค้าขายค่ะท่าน ค่ะ
รับราชการเป็นครูป่ะ
เป็นทำงานอยู่เรือนจำค่ะ
เออเป็น
ค่ะ
ทำงานอยู่เรือนจำเนาะเออมีอาชีพเรือนจำ
ค่ะ ค่ะ
และมีพี่น้องกี่คนนะ
มีพี่น้องเจ็ดคนค่ะท่าน
เออพี่น้องเจ็ดคนทำงานอะไรบ้าง
ส่วนมากเขาก็รับราชการค่ะแต่ดิฉัน เป็นแม่ค้าค่ะท่าน
อ๋อเป็นแม่ค้า
ค่ะ
อ่าแม่ค้าไม่รับราชการนะ พี่ก็เป็นครูน้องก็เป็นครูเนี่ยรับราชการเกือบทุกคนใช่ไหม
ค่ะเกือบทุกคนค่ะท่าน
มีโยมคนเดียว
ค่ะ
อ่าที่แหวกออกมา แหวกออกมาที่มาทำงานร้านมังสวิรัติเออทำงานร้านมังสวิรัติมากี่ปีแล้วล่ะ
ทำจริงๆก็ตั้งแต่ปีสองเจ็ดค่ะท่าน
สองเจ็ดก็กี่ปีอ่ะสามสิบหกปี
ค่ะ
สามสิบหกปีไม่ธรรมดานะสามสิบหกปีอย่างที่อาตมาอ่านเพลงซ้ำซาก เพราะว่าโยมทำงานซ้ำซากมาสามสิบหกปีทำงานฟรีเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ธรรมดานะถ้าคนไม่มีจิตใจแน่วแน่มั่นคงทำไม่ได้เนาะแล้วเรียนจบอะไรโยม
จบชั้นประถมค่ะ
ชั้นประถมประถม
เพราะตาไม่ค่อยดีค่ะเลยไม่ได้เรียน
ประถมสี่หรือประถมเจ็ด
ประถมสี่ค่ะท่าน
ประถมสี่โอ้โหไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
ประถมสี่ไม่มีเส้น แต่ทำงานฟรีได้นะ ก็ถามตอนเป็นเด็กลำบากไหม
ตอนเป็นเด็กก็ลำบากค่ะเพราะช่วยแม่ทำงานนะคะท่านทำงานค้าขายอะไรอย่างนี้นะคะท่าน
เออ อ๋อ
ค่ะ
เราเป็นคนที่เท่าไหร่พี่น้องเจ็ดคน
ที่สามค่ะ
คนที่สามโอ้มีพี่พี่สาวนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่สาวสองคนใช่ไหม
พี่ชายคนหนึ่งพี่สาวคนหนึ่งค่ะท่าน
อ๋อพี่ชายคนหนึ่งพี่สาวคนหนึ่งอ๋อ
ค่ะเขาก็ เรียนหนังสือแต่ดิฉันก็อยู่บ้านค่ะช่วยแม่ค่ะ
อ๋อ ช่วยช่วยคุณคุณแม่ค้าขายเนาะ
ค่ะ
ขายอะไรเมื่อก่อน
ก็ขายอาหารนี่แหละค่ะท่าน
ขายอาหารข้าวแกง
ค่ะ ทำส่งเรือนจำนะคะท่านสมัยก่อนก็ทำอาหารห่อส่งเรือนจำทุกวันค่ะ
โอ้ อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
มีหน้าดิทำอาหารเก่งนะเพราะทำมาตั้งแต่เด็กทำตอนอายุกี่ปีละ
ก็ออกจากโรงเรียนก็ช่วยแม่เลยค่ะท่าน
สิบสองปี
ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละโยม
หกสิบเก้าค่ะท่าน
หกสิบเก้า
ค่ะ
เสียว่าทำงานมาตั้งห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะโอ้ มีหน้าชำนาญนะแม้ตาไม่ค่อยดีแต่ทำอาหารเก่งเนาะเออ ก็ถามหน่อยตอนในวัยรุ่นนี่ชอบ ชอบ ชอบแต่งตัวหรือเปล่า
ไม่เคยไม่ชอบเลยค่ะท่านตั้งแต่วัยรุ่นมาก็นุ่งแต่ผ้าถุงค่ะ
เหรอ
กางเกงกระโปรงก็ไม่เคยนุ่งค่ะไม่ชอบค่ะของแบบนั้นค่ะ
เหรอเคยเขียนคิ้วทาปากไหม
ไม่เคยค่ะท่าน
ไม่เคย
ค่ะไม่ติดเลยค่ะท่าน
โอ้ ไม่จิตเลย
ค่ะ
เออแล้วก็ชอบไปเที่ยวไหม
ไปเที่ยวก็เป็นบางโอกาสค่ะท่าน
เออเช่นไปเที่ยวไหนบ้าง
ค่ะ ต่างจังหวัดนั่นแหละค่ะท่านไปสมัยก่อนเขาก็เหมารถบัสอะไรไปก็ได้ไปกับเขาไม่บ่อยหรอกค่ะท่านนานๆครั้งค่ะท่าน
เออไปเที่ยวไหนบ้าง
ไปเที่ยวแถวทางใต้ค่ะท่าน
เออทางใต้เออไปไปทำงานวัดหรือเปล่า
ค่ะ ไป ค่ะ
ไปงานทอดกฐินอะไรพวกนี้ใช่หรือเปล่า
ไม่ได้ไปค่ะท่านทอดกฐินก็ไม่ได้ไปค่ะค่ะ
อ๋อไปเที่ยวทะเล
ค่ะ
เออชอบทะเลไหม
ชอบค่ะท่าน
ชอบทะเล
ค่ะ
ชอบทะเลทำไมไม่อยู่ทางใต้ ทางใต้เราทางชาวอโศกก็มีที่ทางใต้นะทะเลทำก็มีนะพังงาก็มีแต่ไม่ไม่ไปอยู่โคราชไม่มีทะเลเนาะ ว่ายน้ำเป็นไหมอยู่
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเออทำไมน้ำไม่เป็นไปเที่ยวทะเลก็อันตรายเหมือนกันนะ ให้เราเป็นน้องคนเดียวนี่มีพี่ด้วยมีน้องด้วย อ่าแล้วพี่น้องรับราชการเคยเคย แบ่งปันให้เงินเดือนเราใช้บ้างมีไหม
ให้ค่ะพี่สาวก็ให้น้องสาวก็ให้ค่ะทุกวันนี้น้องสาวก็ให้ทุกเดือนค่ะท่านเขาก็ไม่ลืมค่ะ
ให้ โอ้ดีจัง อ๋อ เฮ้ย
น้องสาวสามคนก็ให้ทุกคนเลย
ให้ทุกเดือนแล้วโยมมาเนี่ยอยู่วัดไม่ได้ใช้เงินให้แล้วโยมเอาเงินไปทำอะไร
ค่ะ บางครั้งก็ฝากไปถวายพ่อครูค่ะ
อ๋อฝากไปถวายพ่อครู
พี่สาวไปถวายพ่อครู
เออ นี่คือลักษณะของชาวโศกนะถ้าเข้าถึงโลกุตตรธรรมเนี่ยแม้จะมีเงินพี่พี่น้องๆมาให้ก็ฝากไปถวายพ่อครูยังประทับใจเนี่ยพ่อครูมาเมื่อก่อนมาแต่ละปีแต่ละปีนะชาวชราภิบาลอย่างนี้มีเงินเดือนคนแก่ เก็บไว้รอพ่อครูมาจะถวายถวายนะเนี่ยเราว่าคนที่จิตใจคิดถึงศาสนาคิดถึงครูบาอาจารย์ก็จะ ไม่ไปใช้ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายแต่เก็บไว้ให้กับครูบาอาจารย์เนี่ยคือลักษณะคนที่เข้าใจเรื่องของบุญกุศลอย่างแท้จริงนะ แล้วโยมมัน ขายอาหารบางซะอยู่ดีๆนะขายดีใช่ไหมแล้วใครชวนมาอยู่วัดอ่ะ
พี่สาวค่ะ
พี่สาวใครอ่ะ
คุณเย็นใสค่ะ
เย็นใสอ๋อที่เป็นครูเราอ๋อที่มาอยู่วัดด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โอ
ก็เจอ้ธรรมะพร้อมกันเลยค่ะท่านเจอสู่พร้อมกันค่ะเขาก็ชวนมา
เจอพร้อมกัน อ่า อ่า
ฉันก็มาค่ะ
มาเลยแล้วพี่
ค่ะก็เลิกขายของอะไรมาเลยค่ะท่าน
อ๋อเลิกขายของ
ค่ะเพราะว่าช่วงนั้นภาระก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
อ๋อ
พี่น้องเขาก็จบไปหมดแล้วเราก็หมดภาระเราก็เลยมากับเขาค่ะท่าน
อ๋อ อ๋อที่มาเพราะว่าเราทำหน้าที่เป็นพี่ จบแล้วใช่ไหมเลยมา
ค่ะจบแล้วค่ะท่าน
มาตั้งแต่ปีสองสองสองแปดหรือสอง
สองห้าค่ะท่าน
สองห้า
ค่ะ
สองห้ากี่ปีแล้วล่ะ <laughs> สามสิบแปดปี โอ้โหไม่ธรรมดาเนาะ แล้ว มาเจอปั๊บถามดิ้นเจอปั๊บเรามากินเจได้ยากไหม
ก็ไม่ยากเท่าไรค่ะท่านก็ประมาณหกเดือน
อืม
ก็มากินเจบริสุทธิ์เลยค่ะท่าน
แม่ค้าปกติขายอาหารเนื้อสัตว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กุ้งหอยปูปลาเนื้อหมูเนื้อไก่ใช่ไหม แต่เราเลิกเปลี่ยนมาทำมังสวิรัติเนี่ย มันคิดยังไงถึงบางคนมันไม่ได้นะมีญาติธรรมหลายคนขายอาหารให้มาอุ้ยอาชีพของดิฉันถ้าไม่ขายแบบนี้จะอยู่ได้ยังไงแล้วโยมคิดยังไงตัดสินใจยังไงถึงเลิกเลย
ก็ว่า อาหารมังสวิรัติเป็นอาหารสุขภาพค่ะเพราะว่าอยู่ทางโลกน่ะป่วยบ่อยค่ะท่านเดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่ค่ะพอมากินมังสวิรัติเราก็ไม่ไม่ป่วยค่ะท่าน
อืม อ๋อ เป็นโรคอะไรมาบ้าง
เป็นโรคเกี่ยวกับท้องเลยค่ะท่าน
อ๋อท้อง
ค่ะ
แล้วกินน้ำมังสวิรัติหายหมดเลย
ค่ะหายค่ะ
โอ้โห
ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีโรคมีภัยอะไรแล้วค่ะท่านนอกจากตามองไม่ค่อยเห็นแค่นั้นนะคะ
อ๋อ
โรคอื่นไม่มีค่ะ
เออนี่อานิสงส์กินมังสวิรัตินะญาติโยมจำไว้นะเนี่ยเคยมีสุขภาพไม่ดีช่องท้องนะพอกินมังสวิรัติโรคภัยหายหมดเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาอานิสงส์มังสวิรัติเนาะ แล้ว แล้วก็มาเรามาอยู่มาอยู่ร้านมังสวิรัติเนี่ยมาขายอาหารมังสวิรัติเนี่ย เราเปลี่ยนจากเนื้อสัตว์ทำอาหารเนื้อสัตว์มาทำอาหารเจเนี่ยทำยากไหม
แต่ก่อนดิฉันก็ยังไม่ได้เป็นแม่ครัวเต็มตัวค่ะมาอยู่ที่กับคุณคุณอำนาจนะคะท่านก็มาเป็นลูกมือช่วยเขาค่ะ
อ๋อ
อยู่หน้าสวนหมากนะคะเป็นลูกมือช่วยหั่นช่วยซอย
อ๋อ
หลายปีอยู่ค่ะท่าน
อ๋อ
พอช่วยหั่นช่วยซอยเสร็จก็ไปขายอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะขายอาหารมังสวิรัติเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ขายอยู่ห้าปีค่ะก็ไปช่วยจำเนียนขายช่วยกันนั่นแหละ
อ่า อ๋อช่วยจำเนียนเนาะ
ค่ะ
แฟนปิ๊กเนาะเออ
ค่ะ ขายอยู่ห้าปีแล้วก็ถึงมาอยู่ที่ร้านทุกวันนี้เลยค่ะท่าน
โอ้โห
ค่ะ
แล้ว เปลี่ยนจากอาหารมังสวิรัติ เปลี่ยนจากอาหารเนื้อสัตว์มาขายมังสวิรัติมันยากไหม
ไม่ยากค่ะท่าน
อ่า
ค่ะ
ไม่ยากเปลี่ยนนิดนึงใช่ไหม
ค่ะ
จากเนื้อสัตว์มาเป็นเห็ด
ค่ะ
เป็นเต้าหู้เป็นฟองเต้าหู้ ไม่ยาก นี่ทำอาหารมังสวิรัติมาตั้งสามสิบแปดปีนะรู้สึกเบื่อบ้างไหม
ก็ไม่เบื่อค่ะท่านเพราะว่าเราเห็นเป็นงานบุญค่ะงานเสียสละค่ะก็ไม่เบื่อค่ะทุกวันนี้ก็ยังยินดีที่จะทำต่อค่ะถ้าไม่แก่ก่อนนะคะท่าน
ยังไม่แก่หรอกนะ
ค่ะ อยากทำอยู่เรื่อยๆเลยค่ะท่าน
เออเออ
เพราะว่าทำไปเราก็ มีความสุขนะคะท่านที่ได้ทำอาหารเห็นคนกินยิ้มแย้มอะไรแจ่มใสดีเขาว่าอย่างนี้เราก็ดีค่ะท่านเพราะว่าเรา
เออ
เราจะได้ไม่ไม่ติดภพนะคะท่าน
อ๋อ
ค่ะไม่งั้นถ้าไม่ทำอาหารไม่รู้จะทำอะไรค่ะ
ไม่ได้ไม่ทำอาหารเจติดภพนะโยมติดภพอะไรบ้างอะ แต่ดูโยมไม่มีภพเลยนะเนี่ย
มีค่ะท่าน
มีเหรอ
ค่ะ
ไม่แต่งตัวไม่ติด เที่ยวไม่ติดอะไรทั้งสักอย่างหนึ่งภพอะไรนะ ผมไม่มีภพนะอาจจะมีภพภพทำเป็นแม่ค้า แม่ค้า
ติดภพเรื่องนิยายค่ะท่านสมัยก่อนชอบอ่านนิยายมากค่ะท่านก็เลยติดแต่นิยายค่ะ
แล้ว อ๋อ ชอบนิยาย
ค่ะ
อ่านนิยายอะไรบ้างอ่ะ
ของทมยันตีของอะไรอ่านหมดเลยค่ะท่านสมัยก่อนนะคะท่านจน
เออ โอ้สมยัติ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เลยอ่านไม่ได้เลยเรื่องไหนก็ไม่ได้อ่าน
แต่ว่าตาที่มันไม่ดีเพราะอ่านหนังสือเยอะนะ
ค่ะ อ่านประจำท่าน
แล้วอ่านหนังสือธรรมะบ้างไหมอ่ะ
อ่านค่ะท่านพอมาเจอโศกแล้วเลิกเลยค่ะท่านพวกหนังสือนิยายอะไรก็เลิกเลยค่ะท่าน
อ่านนะ เลิกเลยนะ อืม
ค่ะอ่านแต่ธรรมะ
เออ ถ้ามาเห็นอย่างนี้จริงๆนะแม้โยมจะทำมาที่มังสวิรัติมาตั้ง สามสิบแปดปีอ่ะ ทำไม เห็นเวลาว่างโยมก็อย่างเช่นหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมาดูพ่อครูประจำเนี่ยจะมาดูพาดูพ่อท่านแต่ทุกวันตอนค่ำโยมถ้าหยุดเมื่อไหร่อยู่วัดเมื่อไหร่ก็จะมาดูประจำเนาะถือว่าเป็นคนที่ใส่ใจในธรรมะนะ แล้วทำไมอยู่ เห็นโยมมา ที่ตอนที่อยู่สีมาโศกสิบกว่าปียังไม่เคยเห็นโยมโมโหเคยโมโหบ้างไหม
มีค่ะท่าน
มี
ค่ะ
โมโหกับใคร
โมโหก็เพื่อนร่วมงานค่ะก็ไม่โมโหอะไรมากคิดอยู่ในในใจนะคะท่านโมโหอยู่ในใจค่ะ
อยู่อยู่ในใจเคยแสดงออกมาบ้างไหม
ค่ะ เคยค่ะท่าน
เคย
เคยค่ะ
เต็มที่ทำอะไรบ้างแต่มันไม่เคยเห็นเลยนะ เคยด่าหยาบๆคล้ายๆไหมไหม
ไม่มีค่ะท่าน
ไม่มีนะ
ค่ะ
อาจจะทำหน้าบึ้งใช่ไหม
ค่ะ
หน้าบึ้ง แต่มาสังเกตโยมถ้าโมโหใครจะนิ่งใช่ไหม
ค่ะ
เงียบอย่างเดียวจะเก็บกระบี่ไว้ดี
ค่ะ
เออน่าประทับใจเนาะ เนี่ยเป็นแต่เท่าที่อาตมาอยู่อโศกนะอยู่สีมาอโศกไม่เคย ได้ข่าวโยมฟ้าใหม่มีเรื่องกับใครนะเออ แต่ว่าเป็นเป็นตัวอย่างบุคคลที่ คุมกระบี่ได้ดีแม้จะมีอารมณ์โกรธบ้างโมโหบ้างไม่พอใจบ้างแต่ก็คุมกระบี่ตัวเองได้อยู่นะ แต่ว่า โยมก็ทำอย่างนี้คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ทำอะไรคะท่าน
ทำมาทำอาหารมังสไปเรื่อยๆเลยไหม
ก็ทำกว่า หมดแรงเลยค่ะท่านถ้าถ้าเขาให้ทำก็จะทำต่อไปค่ะท่านถ้ามีเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะท่านก็จะทำต่อ
หมดแรง คิดว่าจะทำอีกกี่ปีอะ
ก็ไม่ไม่นานหรอกค่ะท่าน
ไม่นาน
ค่ะ
ไม่นานในสิบปีเนาะได้ไหม
ไม่ถึงค่ะท่านไม่ถึงค่ะไม่ถึงหรอกค่ะ
ตอนนี้หกสิบเก้าใช่ไหม
ค่ะ
กินทำให้ถึงเก้าสิบแล้วนะ มาโยมเมืองยังแข็งแรงอยู่เลยนะ อย่างน้อยยี่สิบปี คนบุคคลแบบนี้หายากนะที่จิตใจบริสุทธิ์สะอาดบริสุทธิ์ไม่ทำเพื่อใครทำเพื่อส่วนรวมอย่างเดียวโอ้หายาก แต่ว่าเป็นตัวอย่างบุคคลญาติธรรมที่มั่นคงนะ ในในคุณงามความดีนะในหน้าที่การงานที่ตัวเองรับผิดชอบ แต่ว่ามันหายากเหมือนกันเป็นคนที่ลักษณะเป็นคนที่มีวันละเก้าเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย วันหนึ่งทำอาหารกี่อย่าง
ที่ทำอยู่คนเดียวนี่สิบหกอย่างค่ะท่าน
เท่าไหร่นะ
สิบหกอย่างค่ะ
สิบหกอย่าง
ค่ะ
โอ้โห
แต่ของคนอื่นก็มีค่ะของอย่างของน้อมน้อยก็ต่างหาก
สิบ สิบหกเมนูนะแต่ละวันแต่ละวันเนาะ โอ้โหไม่ธรรมดานะแล้วเตรียมอาหารยากไหมเตรียมตั้งสิบหกอย่างเนี่ย
ก็ไม่เตรียมยากค่ะมีคนช่วยหั่นช่วยซอยก็ไม่ยากเท่าไรหรอกค่ะท่าน้ค่ะ
โอ มีคนช่วยหั่นช่วยซอย
ค่ะพวกจิตอาสาเขามาช่วยค่ะ
โอ้ดีมากเลยนะนั้นถ้าใครยังไปช่วยโยมต่อยหรือฟ้าใหม่เข้าไปช่วยเตรียมอาหารช่วยซอยนะทำอาหารสิบหกอย่างไม่ธรรมดานะบางคนทำแค่อย่างหนึ่งโอ้โหทำเตรียมแทบแย่เลยนะเนี่ยยี่สิบหกอย่างเนาะเออมีอะไรบ้างลองยกตัวอย่าง
ค่ะ อย่างเช่น
อ่า
ที่ขายดีก็มีสลัดก็ขายดีค่ะท่าน
สลัดอ่าอะไร
ขนมจีนค่ะ
ขนมจีนน้ำยา
ค่ะ ของหวานบอกไม่ถูกค่ะท่านหลายอย่าง
ของหวาน หลายอย่างนะ
ผัดแกงก็ค่ะค่ะก็ดิฉันหมดค่ะ
ผัดแกง ต้ม
ค่ะ
เนี่ยแม่ครัวอย่างแท้จริงทำได้ทุกอย่างมีอะไรที่ทำไม่ได้แบบมีไหม
ก็มีค่ะท่านถ้าของยากๆก็ไม่ทำขายค่ะท่านทำ
ทำทำพิซซ่าได้ไหม
ไม่ได้ขายหรอกค่ะพิซซ่า
ไม่ได้ อ่า ทำอาหารได้แต่พื้นๆนะอาหารฝรั่งไม่ทำ โอ้น่าประทับใจนะเออแล้วเป็นคนที่เรามาสังเกตเป็นคนที่ รักษาสุขภาพดีเหมือนกันนะยกเว้นตายเดียวถามจริงโยมนอนกี่ทุ่ม
ก็ฟังพ่อครูจบก็นอนค่ะท่าน
ฟังทุกวันหรือเปล่า
ทุ่มครึ่งค่ะบางทีค่ะบางทีก็ทุ่มกว่าค่ะ
ทุ่มครึ่งนอนเลยนะ โอ้โห เนี่ยทำงานทั้งวันแล้วตื่นกี่โมงอะ
ตื่นตีสองค่ะ ตื่นตีสองกว่าค่ะ
ตื่นตีสองกว่าทุกวัน
ประมาณค่ะประมาณตีค่ะ
โอ้โห แล้วบางคนอายุมากแล้วจะเจ็ดสิบต้องตื่นสายทำไมตื่นตีสองกว่าตื่นไหวเลย
เพราะว่าเป็นปกติมาหลายปีแล้วค่ะท่าน
เป็นปกติมาปีแล้วกลางวันได้พักผ่อนบ้างไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ได้พักหรอกค่ะท่านก็ทำอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะไม่ได้พักหรอกค่ะท่านส่วนมากค่ะ
โอ้โห กลางวันก็ไม่พักผ่อนนอนตื่นตีสองกว่านอนทุ่มครึ่งกลางวันก็ไม่พักทำทั้งวันนะ แต่ก็เข้าใจได้อยู่ว่าต้องทำอาหารทั้งสิบหกอย่างนะถ้าไม่เตรียมมันคงไม่ได้ใช่ไหมต้องเตรียมพอไว้ก่อนเนี่ยเนี่ยลักษณะเป็นคนที่ไม่ประมาท เป็นคนที่รู้จักจัดสรรการงานให้มันอะไรก่อนอะไรหลังซึ่งแต่ว่าน่าน่าประทับใจเนาะ ในความรู้สึกแต่ว่าโยมต่อยเป็นตัวอย่างบุคคลที่มั่นคงในความดีนะ เสมอต้นเสมอปลาย มั่นคงในความเสียสละถ้าคนนี้ไม่มีความมั่นคงในเสียสละ ทำไม่ได้หรอกสามสิบ สามสิบแปดปีอะโยมใช่ไหม ในที่นี้ใครทำงานมาอยู่วัดทำงานเสียสละสามสิบแปดปีบ้างมีไหมยกมือขึ้น ไม่มีเนี่ยหายากนะเนี่ยหายาก มั่นคงในคำสอนหลวงพ่อท่านเนี่ยมั่นคงเนี่ยไม่ได้ทำงานเหนื่อยทั้งวันตื่นตีสองเนี่ยบางคนนี่จะหลับแต่หัวค่ำแล้วล่ะแต่ว่า ใส่ใจฟังพ่อครู ทุ่มครึ่งพ่อพ่อครูเทศจบก็ไปนอนเนี่ยแสดงว่า แม้จะทำงานหนักแค่ไหนแต่ก็ไม่ทิ้งธรรมนะเนี่ยเพราะเราระวังเนาะบางคนทำงานหนักหนักแต่อ้างว่าไม่มีเวลาฟังเหนื่อยละแต่ว่าโยมฟ้าใหม่ ทำงานหนักแค่ไหน นะอ่าทำอาหารวันละสิบหกอย่างแต่ก็ไม่ทิ้งธรรมนะ มั่นใจในหมู่กลุ่มชาวโศกเนี่ยโยมมีความมั่นใจไหมหมู่กลุ่มชาวโศก มันมั่นใจไหมมั่นใจในหมู่กลุ่มชาวโศก
มั่นใจมากค่ะถ้าไม่มั่นใจคงจะไม่อยู่ถึงขนาดนี้หรอกค่ะท่านเพราะว่าจะขอตายในอโศกนี่แหละค่ะท่าน
ขอตายแล้วตายจะเผาที่ไหน
ค่ะ ขอสีมา
ฮะ
สีมานี่แหละค่ะท่าน
น้องๆจะไปเผาที่ที่ในเมืองจะไปไหม
คงไม่ไปค่ะท่าน
ไม่ไป
ค่ะ
<laughs> น้องๆคงไม่ใจดำนะอยู่ว่าทั้งสามสิบแปดปีเอาโยมไปเผาที่อื่นเห็นว่าใจดำมากใช่ ที่ธรรมาสังเกตอย่างหนึ่งโยมฟ้าใหม่เป็นคนที่มั่นคงในศีลนะ ราคาศีลห้าศีลถือศีลแปดใช่ไหม
ไม่แปลกหรอกค่ะท่านชอบดอกไม้อยู่ค่ะท่าน
ชอบดอกไม้
ค่ะเห็นดอกไม้สวยไม่ได้ค่ะ
เห็นดอกไม้สวยไม่ได้นะ
ค่ะ
อ่า ก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วมันไม่ไปถ้าคนที่ ละไม่ได้ต้องมาหาแสวงหาดอกไม้มาดมเนี่ยที่ก็มองเขาสวยธรรมดาก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงนะแต่ใจอาจจะชอบอยู่ชอบฟังเพลงไหม
ชอบฟังค่ะท่านแต่เดี๋ยวทุกวันนี้ก็ฟังเพลงพ่อครูทุกวันค่ะท่าน
อ่าแล้วร้องเพลงได้ไหม
ก็พอร้องได้บ้างค่ะท่าน
เออจะร้องเพลงให้ฟังจะเพลงดีไหม
ไม่ได้ค่ะท่าน
ไม่ได้ ไว้วันหลังแล้วกันนะวันหลัง อ่า นั่นเป็นคนที่เออง่ายๆนะเป็นคน แต่ว่าสังเกตเป็นคนที่มั่นคงในศีลเนาะ ที่สำคัญที่สุดคือ โยมเขามั่นใจในระบบสาธารณโภคีที่โยมบอกว่าถ้าไม่มั่นใจอยู่มาอยู่มาไม่ได้สามสิบแปดปีแล้วใช่ไหมเออ เป็นคนที่ชอบทำงานเงียบๆมีสมาธิแน่วแน่ ลักษณะเป็นคนที่อย่างเขาเรียกเป็นภาษาบาลีว่า เป็นสัทธานุสาลีเนาะ ชอบทำงานอยู่ อยู่เบื้องหลังชอบปิดทองหลังพระเนี่ยถ้ามากดจะเชิญมาขึ้นเวทีได้โยมปฏิเสธแล้วปฏิเสธหลายครั้งนะแต่มาโอ้โยมถือว่าโอกาสนี้โดยการรายงานผลที่พ่อท่านทำมาทำงานมาห้าสิบปีอ่ะนี่คือผลนี่คือผลงานของพ่อครูนะที่ได้ทำงานเนี่ยเสียสละถ้าไม่ได้ฟังแนวคิดคำสอนที่ถูกต้องถูกตรงของพ่อครู โยมมาเสียสละไม่ได้หรอกพี่น้องรับราชการหมดให้อยู่บ้านนอนสบายอ่ะแต่ว่าโยมเลือกที่จะมาเสียสละนี่เกิดจากอานิสงส์ที่พ่อท่านเทศโยมได้ปฏิบัติตามเนี่ยถึงเกิดฟ้าใหม่ไงฟ้าใหม่เมื่อก่อนฟ้าเก่าเดี๋ยวนี้เป็นฟ้าใหม่เนาะ ซึ่งถ้าลักษณะของโยม จอมต่อยอ่ะเนี่ยแต่ว่าในทัศนะแต่ว่าเป็นคนมีลักษณะเป็นคนมีวรรณะเก้า อยู่ง่ายกินง่ายเลี้ยงง่ายรักษาศีลเคร่งใครขัดเกลาก็ได้แล้วก็เป็นคนที่ขยันแล้วก็ประหยัด น่าประทับใจเนาะอ่ะก่อนจบโยมจะมีอะไร บอกแนะนำญาติโยมลูกหลานเนี่ย ให้ ให้มาเกิดความมั่นใจในระบบสาธารณโภคีของพ่อครู ขอเชิญ
ที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะฟังธรรมค่ะท่านแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ มีความเพียรขวนขวายค่ะท่าน ทำปัจจุทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดค่ะท่านวันอื่นไม่ต้องคิดคิดวันนี้ค่ะทำให้ดีที่สุดค่ะท่าน
โอ้น่าประทับใจโยมก็บอกให้พวกเราขวนขวายนะ แต่มาฟังลูกใครพูดว่า อดีตไม่ขวัญ อดีตไม่ขยัน ปัจจุบันไม่ขวนขวายไม่ต้องทำในอนาคต ฉะนั้นอนาคตเราเป็นยังไงต้องเริ่มจากปัจจุบันต้องขยันขวนขวายฟังเทศฟังธรรมนะถ้าเราไม่ฟังธรรมไม่ฟังเทศฟังธรรมมันก็ ไม่เกิดปัญญามันก็ไม่พ้นทุกข์ไงคนจะพ้นทุกข์ได้ต้องฟังเทศฟังธรรมและลงมือปฏิบัติธรรมเหมือนโยมฟ้าใหม่นะ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วขออนุโมทนานะขอขอบใจขอ โมทนาโยมฟ้าใหม่ที่มาให้ แสดงผลตัวเองว่าเราได้มรรคได้ผลจากคำสอนหลวงพ่อท่าน แล้วก็อยู่วัด มั่นคง สามสิบแปดปีผ่านมาเหมือน เหมือนแป๊บเดียวใช่ไหมสามสิบแปดปีผ่านไปเนาะขออนุโมทนาพวกเราทุกคนนะเจริญธรรม